สวัสดีครับ บ่ายนี้ผมอยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ที่อู่ของอาจารย์หนุ่มโอดิโอดีเซลโพนทอง เช็คปั๊มหัวฉีด ซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่าง ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือมีรถยกใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่ามีรถยกแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ฝั่งโน้น <coughs> ประวัติของอาจารย์หนุ่มนั้นที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะให้อาจารย์หนุ่มเล่าสู่กันฟังนะครับว่า เขาอยู่ในวงการรวมช่างด้วยใจนั้นยุคต้นๆและทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ยุคต้นเลยนะครับคู่คู่กับอาจารย์ปอมานะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาฟังประวัติของอาจารย์ช่างท่านหนึ่ง ประสบการณ์มากมายมหาศาลกว่าจะมาถึงจุดนี้ ก็เราก็จะดูอินเสิร์ตไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวจะให้กล้องแพนไปว่าอู่กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารนะครับ สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวเองก่อนครับอาจารย์หนุ่ม
อ่านะครับผมชื่อนายทศพรแสงเมืองชินนะครับ
ครับ
อ่านี่ก็เปิดดูมาได้ประมาณเกือบสิบกว่าปีสิบกว่าปีแล้วครับตั้งแต่ยังไม่ได้มีครอบครัว
ไม่มีครอบครัว
<laughs> ครับการศึกษาก็จบมสองครึ่งครับ
มสองครึ่ง
ครับ
อายุกี่ขวบตอนนั้น
อ่าอืมจำไม่ได้อาจารย์ <laughs> ก็นานแล้ว
มสองครึ่งก็สิบกว่าขวบ
มสอง สิบประมาณสิบสิบห้าสิบหกนะอาจารย์
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
นะมมสามประมาณสิบแปด
ใช่ครับ
นะ
เพราะว่าก็ออกมาก็มาอยู่กับพ่อแม่เพราะพ่อแม่ก็มีร้านซ่อมอยู่แล้วครับ
ทำไมทำไมถึงเรียนปมสองครึ่งสาเหตุเพราะอะไร
อ๋อ <laughs> ช่วงนั้นวัยรุ่นกำลังฮิตครับตรงนี้
อ๋อ
ไม่มีอะไรวิ่งไล่ตีกันครับ
<laughs> เนี่ยประวัติไม่เบานะครับ ก็เรียกว่าถ้าเรียนช่างกลก็เผลอๆจะติดคุกหรือเปล่าไม่รู้นะตอนนี้บอกเอาหลังจากมสองขึ้นอายุประมาณสิบสี่สิบห้าปีนั้น
<laughs> ครับ
ออกมาแล้วไปทำอะไร
ก็มาอยู่กับพ่อก็มาเล่นๆทำเครื่องเสียงตอนแรกก็ทำเครื่องเสียงนะครับ
อืม
ทำเครื่องเสียงก่อนติดเครื่องเสียงตีตัวอะไรก็ทำเครื่องเสียงก่อนที่จะมาเป็นร้านปัจจุบันนี้ก็ก็หนักอยู่นะครับ <laughs> กว่าจะก้าวมาถึงขนาดนี้ได้
อืมหนัก ครับ
อ่าก็ทำแอร์ทำเทปทำฟิล์มก่อนครับ
อืม
ถึงจะข้ามมาถึงจุดนี้เพราะว่าหนึ่งในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจด้วยในยุคออนไลน์
ครับ
ของเครื่องเสียง
อืม
อ่าก็เลยพลิกผันตัวเองมาเป็นร้านเช็คปั๊ม
อ๋อเช็คปั๊มก่อนเลย
อ่า ใช่ครับเช็คปั๊มก่อนเลยคือเริ่มจาก
อืม
common rail
ครับ
ครับ common rail ก็ลงทุนครั้งแรกก็ไม่มีอะไรเยอะครับก็กองยกมือโยกครับก็ลงทุนไปก็ได้บ้างเสียบ้างเป็นเรื่องปกติครับ
อืม อืม ก็
ก็
ลองผิดลองถูก
ใช่ครับก็กว่าจะ ได้มาถึงอันนี้ก็หมดหลายหมดหมดเยอะอยู่ครับหมดหลายล้านครับ
อืม ครับ
<laughs> ปัจจุบันนี้ก็ ทำเกี่ยวกับปั๊มหัวฉีดดีเซลระบบ รถคอมเร็วรถ รุ่นเก่ารุ่นใหม่
อืม
ตั้งแต่รุ่นเก่าๆสมัยสงครามเนี่ยก็ทำปกติครับแล้วก็ซ่อมแอร์
ก็ อืม
ครับเฉพาะฝั่งนี้ครับเป็นฝั่งอีกฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น พวกเบรกคลัตช์ช่วงล่างครับ
อืมทั้งทั้งหมดเลยนะทั้งเรานะ
อ่า ใช่ครับ
อ่าหนุ่มพลทองผ้าเบรก
ฝั่งนู้นจะเป็นฝั่งของพ่อกับแม่ครับเป็นผู้บริหารครับ
ครับ อ้าวถามจริง
ครับ
หลังจากมาทำเครื่องเสียงทำอะไรเสร็จเรียบร้อย นึกยังไง แล้วไปเรียนมาหรือเปล่าก่อนจะมาเปิดเช็คปั๊มหัวฉีด
อ่าไม่ได้เรียนครับ
ไม่มีเรียนลงทุนเลย
ลงทุนเลยครับเพราะ ถ้าจะพูดแบบ ภาษาบ้านเราก็คือ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น
อื
อ่า
ม
ก็รับรถลูกค้าไว้เราก็ ยอมลงทุน ซื้อมาลองทำดู
อืม
เพราะเห็นเห็นร้านอื่นเขาทำได้
ครับ
อ่าเราก็อยากทำดู
โดยที่ยังไม่เรียนกับใครเลย
ยังไม่เรียนครับ
อืม
ก็คันแรกก็ รับเขา ไม่กี่ตังค์ แต่ไปซื้อหัวฉีดให้เขาใหม่
<laughs> ลงทุนขนาดนั้นนะ
<laughs> ครับก็ต้องยอมครับ
นี่ครับ นี่ก็คือ ประสบการณ์ภาคสนามที่โดยที่เรายังไม่รู้อะไรเลยแต่กล้า รับซ่อมหัวฉีดให้เขาแล้วก็ ขาดทุนเรายอมซื้อหัวฉีดใหม่แล้วเก็บหัวฉีดของรถไว้ศึกษาต่อ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่ากลัวความล้มเหลวนะครับในการก้าวเดินก้าวแรก อย่ากลัวความล้มเหลว ถ้าเรากลัวเนี่ยเราจะทำไม่ได้ ซึ่งอาจารย์หนุ่มได้ทำ ที่เขาเล่าประวัติก็ฟังก็คือ รับรถเสร็จเรียบร้อย ถอดมาไม่มีความรู้ ก็ ซื้อหัวฉีดใหม่ใส่เขาก่อนอย่างนั้นใช่ไหม
ก็ทำก่อนครับ
ซ่อมก่อนแต่ไม่สำเร็จ
ทำทำเสร็จแล้วเอาใส่ใส่รถวิ่งได้ไม่ถึงสามกิโล
อ่า
ได้เวลากลับขึ้นมา
ลากกลับ
ครับก็ทำอยู่ประมาณ สามสี่ ครั้งก็ยอมแพ้ก็เลยซื้อชุดใหม่ให้ลูกค้า
อืม ซื้อใหม่ลูกค้า
ใช่ครับ
<coughs>
เราก็เริ่มมาศึกษาว่า ระบบการทำงานของมันเป็นยังไง
อืม
ว่ามันทำงานแบบไหนยกเท่าไหร่ไงไปแบบไหนเราก็เริ่มพัฒนาในการคิดค้นว่า จะแก้ไงให้มันฉีดแล้วมันวิ่งได้
อืม
ครับ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มรับงานเข้ามาเราก็เริ่มแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆอันดับแรก
อืม
ในการแก้ไขคือส่วนใหญ่จะเจอปัญหาคือเคก ที่เจอปัญหาเยอะคือเคกเคกคือปัญหาเขาเรียกว่าปัญหาโลกแตกเลยครับ
<laughs> ครับ
อ่าแต่เราก็ต้องหาจุดมันจุดบอดของมันว่ามันทำไมถึงเคก เราก็ต้องไปดูระยะของมันต่างๆนะครับพวกนี้ก็คือ
ครับ
เราก็แก้ตามวิธีความคิดของเราว่ามันต้องหาย
อืม
ครับก็จบเคสไปหลายๆคันก็คือโดยที่ ในอายุที่ยังน้อยอยู่ก็สามารถจบเคสได้ครับ
ครับ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ท่านแรกที่ปรึกษา
อ่า อาจารย์ท่านแรกที่ปรึกษาณตอนนั้นมันจะเป็นร้าน ร้านประสิทธิ์ชัยดีเซลที่อยู่ อ่าอยู่อำเภอบัวขาว
เจอบัวขาว
ครับแต่สาขาใหญ่จะอยู่สกลนครครับ
อ๋อบัวขาวสกลนคร
ครับ
เขาเรียกคุกเก่าของนักการเมืองใช่ไหมอำเภอบัวขาว
ใช่ <laughs>
อ่า
ก็จะมีคนช่วยอยู่เรื่อยครับก็จะมีน้าที่อยู่ ร้านปั๊มอยู่ข้างบนแถวเนี้ยอยู่ข้างบนเนี้ยครับ
อืม
แกก็คอยช่วยคอย ช่วยตลอดเวลาแล้วก็ พวกร้านช่างเพลินเพลินเพลิงดีเซลที่อยู่โคราช
ครับ โคราชอืม
ครับแล้วก็น้าหมี น้าหมีที่อยู่เอ่ออยู่ทางใต้ผมจำไม่ได้
อ่าภาคใต้
<laughs> ใต้แล้วก็ไอ้น้องบี บีคำขันแก้ว
ครับ
ดีเซลครับแล้วก็ไอ้หูหลายคนครับทีมงานผมเยอะ <laughs> เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์มีไหม ชอชอรอดีเฮลอาจารย์หลิม ได้เคยปรึกษาไหม
อ๋ออาจารย์หลีนี่มามาปรึกษาในช่วงที่ ขยับขึ้นมาแล้วครับ
อืมขึ้นมา
ครับจะขยับขึ้นมาหรือจะเราเข้าในวงการของ ในกลุ่มร้านเช็คปั๊มโดยตรงแล้ว
ครับ
ช่วงนั้นยังเป็นธรรมดาอยู่
ครับ
ครับในช่วงช่วงนั้นคือในช่วงที่ผมพีคขึ้นมาแล้ว
อืม
ครับคือช่วงที่ผมเป็นลงแท่นแล้ว
ครับ
ครับจะเป็นลงแท่นก็ปรึกษาช่างที่เขา มี
อืม
วุฒิ มากกว่าของเราครับ
อืม
นั่นคือ
โอ้
ที่ที่ช่างหลิมก็คือผมปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับการระยะยกการวิธีแก้ไขปัญหา อ่าพวกรถฮุนไดเฮดวันพวกเนี้ยที่รถแปลกๆแกจะเก่งครับ
อาจารย์หลิมเพชรบูรณ์ก็คือชอรอดีเชลใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มของอาจารย์ดำปราจีนบุรี
ใช่ครับมันอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ
กลุ่มเดียวกัน
ครับ
หลังจาก สำเร็จเช็คปั๊มหัวฉีดเสร็จเรียบร้อย
ครับ
แล้วก็ ผันตัวเองมาอยู่กับโปรแกรมคอมพิวเตอร์อีกได้ครับ
ใช่ครับก็มาศึกมาศึกษาเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์
อ่า
ซอฟต์แวร์เกี่ยวกับกล่องก็ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เก่งเท่าไหร่ครับเกี่ยวกับซอฟต์แวร์กล่องแต่ส่วนใหญ่เป็นจะเน้นเป็นพวกระบบสายไฟ
อืม อ่า
ครับสายไฟระบบความเร็วพวกนี้จะจะจะรู้เกี่ยวกับสายไฟจะเยอะกว่าครับ
ครับ
อันนี้
อันนี้ได้ได้ไปเรียนมาหรือเปล่า
ไม่ได้เรียนครับ
ไม่ได้เรียน่
ไม
อ้าวแล้วปรึกษาใคร
ได้เรียน ก็ส่วนใหญ่ก็ขอซื้อซื้อเอ่อ wiring
ไปเร่งอ่า
ครับซื้อ wiring ก็ ปรึกษาก็จะมีร้าน มีมีเอ่อหลังๆจะปรึกษาร้านที่อยู่ขอนแก่นอ่าจำชื่อแกไม่ได้
สนธยา
ไม่ไม่ครับไม่ แกชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้แต่อยู่ขอนแก่นแกเป็นช่าง
อืม
wiring
อืม
ครับแต่แกจะช่วยเวลาผมแก้ปัญหาไม่ได้ กับ อ่า ช่างฝนสุรินทร์
อืม
แล้วก็ไอ้น้อง ไอ้ลูกอาจารย์ปอไอ้นะ
อ๋อจันโดจันโด
จันโดครับ
อืม
ที่คอยช่วยอยู่แล้วก็ ร้านดีซีสวิต อาจารย์เด
จันเดพี่ชายจันปอ
ครับ ใช่ครับ ที่จะช่วยช่วยช่วยเหลือกันอยู่เวลาทำอะไรไม่ได้ก็จะช่วยเหลือเกี่ยวกับ
อืม
หนึ่งวงจรสายไฟ โค้ดปัญหาที่หาไม่เจอ
ครับ
ครับก็จะเป็นคนที่คอยช่วยอยู่เสมอครับแล้วก็ อ่า อ่านับ ประสิทธิ์ไอช่างช่างปิง อ่าช่างปิง
อ๋ออาจารย์ปิงอยู่ร้อยเอ็ด
ครับครับ ครับ
ช่างมัดด้า
ครับอันนั้นก็จะช่วยเกี่ยวกับ
อ่า
โปรแกรม
ครับ
พวกตระกูลมาด้า
อืม
ครับ ก็ช่วย
เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันอาจารย์ปิงอะไรเจอกันหมดเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอาจารย์ปอ
อ๋อ ผม <laughs> ผมไปไม่ได้ครับตอนนี้ผมติดงานคิว
อ๋อ
<laughs> ตอนนี้ผม
เดี๋ยว ต้องไปใส่ปั๊มที่ขอนแก่น
ผมต้องไปใส่ปั๊มที่ร่องคำใส่ร่องคำปุ๊บผมต้องไปนอนคืนที่ขอนแก่น
อืม
นอนคืนปุ๊บผมต้องเดินทางไปอำเภอหนองเรือไปใส่ปั๊มให้เขา
อ่า อ๋อ
ครับ
ถ้าไปที่หนองเรือก็แวะหาอาจารย์ไทยวิชิต
ไทยวิชิต
ไทยวิชิตนะฮะท่านนี้ก็เก่งนะ
ผม ผมไม่รู้ว่าผมได้เข้าไปหนองเรือไหมเพราะเมื่อวานเมื่อวานผมไปแล้วแต่งานมีปัญหาผมก็เลยถอดปั๊มกลับมา
อืม อ๋อ
<laughs> ครับ เกิดอุบิเหตุ
มาลองดู ครับ
<laughs> เคยก็เลยยอมยอมขาดทุนคือถอดปั๊มอีกรอบกลับขึ้นมา ครับ
เป็นเรื่องปกติ
ใช่ครับ
ครับทุกคนจะเจอปัญหาหมดนะครับ
ครับ
โอ้ก็ น่ายินดีและน่าภูมิใจกับอาจารย์ช่างของเรานะครับ อาจารย์หนุ่มนั้นเมื่อประมาณยุคต้นๆของรวมช่างด้วยใจครับได้โทรมาหาผมช่วงกลางคืนประมาณสองทุ่ม
ใช่ครับใช่
ครับ ก็ขอเข้าร่วมในรวมช่างด้วยใจทำโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อม ก็ยุคต้นๆเลยนะครับ ก็ทำเกี่ยวกับ ควันดำบังเอิญมันสายงานตรงอะเช็คปั๊มหัวฉีดกับโครงการลดควันดำ มันไปคู่กันมาตลอด อาจารย์หนุ่มก็ทำมาตลอด แล้วก็ น่ายินดีที่สุดก็คือ มีความฝัน แล้วก็เดินตามฝัน จนสำเร็จนะครับ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากได้อะไร ลงมือทำ นี่คือข้อดีนะครับของคนเป็นคนรุ่นใหม่แต่พยายามขนขวายแล้วก็เรียนรู้จากอาจารย์ช่างต่างๆและได้รับความเมตตาจาก วงการรวมช่างด้วยใจแล้วก็ ห้องอื่นๆรวมถึง ช่างทั่วประเทศที่ได้เมตตาอาจารย์หนุ่มแล้วก็ให้ความรู้เป็นแนวทางก้าวเดินจนเป็นที่มาของหนุ่มโอดิโอ ดีเซลโพนทองไอ้ความหมายหนุ่มโอดิโอเนี่ยก็คือทำเครื่องเสียงมาก่อน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ประมาณนั้นนะครับ อืมก็จะมีความหมายเขาในป้ายของเขา เพราะวันนี้เราก็ยินดี เดินทางมาพูดทักทายแล้วก็ขอบคุณ แล้วจะเร็วๆนี้จะเป็นศูนย์ซ่อม เชฟมาตรฐานเอซีเดลโก้อีกแห่งหนึ่งในอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ สุดท้ายแล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึง ช่างรุ่นเดียวกันหรือช่างรุ่นใหม่
อืม
อยากจะฝากอะไรในการ จะมาเป็นช่าง
อ่าก็ ฝากเกี่ยวกับ การลงทุนนะครับคือการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงครับ
อืม ครับ
อย่าไปกลัวครับความเสี่ยง
อืม
ยังไงเราทำถ้าเราทำจบ ยังไงคุณก็ได้ไม่มีความเสี่ยงอยู่แล้ว
อืม
แต่ถ้าเกิดปัญหา ความเสี่ยงถ้าเกิดก็ถ้ามีปัญหาคือเกิดความเสี่ยงเนี่ยมันต้องมีการสูญเสียอย่าไปท้อครับ
ครับ
ให้สู้
สู้
ครับสู้จนกว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีครับ
ก็คือง่ายที่สุดยุคปัจจุบัน ก่อนจะทำอะไรนะครับ ให้ปรึกษาอาจารย์ช่างในกลุ่ม
ใช่ครับ
ชมรมรวมช่างด้วยใจจะให้คำปรึกษา แล้วก็ชี้จุดให้ตั้งแต่ซื้อเครื่องมือราคาไม่แพงแต่ใช้ได้การลงทุนสิ่งไหนที่เหมาะที่ควรกับอาชีพตัวเอง ก็ขอฝากอูหนุ่มโอเดโอ ดีเซลโพนทองนะครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดอีกหนึ่งอู ในเร็วๆนี้จะเป็น ศูนย์ซ่อม เชฟมาตรฐานเอซีเดลโก้อีกแห่งหนึ่งครับสวัสดีครับ